ต่ออีกคลิปครับ สิบสาม ครับ ไป ขนมมก มาแม่ แม่ถือให้
ที่หักแต่ว่าเองวะอ่ะไป
เออ ไป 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 อืม โอ้ พริกครับ พริก พริกสด ๆ เลย จะแซ่บแท้ อืม แห้ง
กินแห้งไปก็จะพอเนาะ
เออ ไป เนื้อ ไปปิ้งก็ได้
อืม
เอายัง
ระวังสายไฟ
จักบาทกินแห้งเนาะขีดจักบาท
ขีดละหกสิบบาท
ไม่จักบาทเนี่ย
ไม่ละยี่
ไปซื้อบาทนี่จ้ะ
เออ
บ่ไปซื้อจักบาท
สามสิบบาท
อืม เอาติดมันน่ะแม่จั่งแซ่บ
เนี่ย
มันอันนั้นมันหลายโพด
เอ๊ะ
เออ เออ เอาติดมันจักหน่อยหนึ่ง เออ เออ
เป็นเจ็ดสิบบาท
เออ ที่เป็น เป็นมันขาว ๆ อะ ติดขาว ๆ อะ เออ จั่งซั้นล่ะ เออ
สามสิบ กับปลาตองจ้า อันมาเบิ่งแน่อีหลาน
อืม
มา
สองขีดพอดี
เดียวใจเดียว
ปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่
หมูไม่ เอาเอาหมกหนึ่ง
อันนี้มัน
เอ้าจักบาทก็
เท่าไหร่เฮ้ย
ตั้งแปดร้อย
ไอ้หมอแม่งคะ บ่มีแมงแมงดามีอยู่บ่เจียว นี่เด้อันกากะบาทเป็นแมงดา ตอนเท่าเดียวก็ยายจอย
แปดร้อย ตรงนี้ยี่สิบบาท
เอาประจำให้เพิ่นยี่สิบ
โอ้อันนั้นเนี่ยเอาเนี่ย
เขาจะของ
อ๋อ
เดี๋ยวเด้ออย่าเด้อใจเย็นๆ
บรรยากาศครับ ที่ตลาด คนหลายครับ เริ่มมาแล้ว คนเริ่มมา
ตื่มบ่ยาย ตื่มก็เอามา
ซื้อต่ออีกไหม
หนักเลย
เออหนักไม่ไหวแข็งเดียว
หนักมากๆเลยนะ
เออ
เอ๊ะ
ใส่ปลา
เออห้องเรียนหน้าเรียน
มันกรอกมันแก้ว
อร่อยก็ได้เดี๋ยวไอ้ได้ซื้อไหม
เออไม่ตัวเล็กเลย
เดินไปดูไส้นี่ครับ คนเริ่มหลายครับท่านนี้ โอ้จืดไส้นี่ นี่ตอนนี้โซนไก่ครับ ไก่ปิ้งไก่ คือเป็นเป็นอาหารครับก็ต้องไปคิดอย่างมากมาย
จ้ารางวัลหกล้านสิบสองล้านจ้า
ไปไป ซอยไหนก็ออกไปเลย โอ้ปลากอตัวใหญ่ว่ะ ปลากดยังสดๆอยู่ตัวนี้
อืม
ร้อยเดียวเลยจ้า
ตลาดอีสานครับ คนเริ่มเยอะแล้ว ครับ คนเยอะโอ้ท่านก็ออกแล้ว หมดแล้วครับตอนนี้มาถึงโซนนี้ก็หมดครับ ได้ของเยอะเลยครับวันนี้ครับ เต็มตึงเลย ไข่เขาก็มี ไข่เขา ตอนนี้ก็เบิดครับจบถึงแล้วครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม